แต่พี่ใจดีนะให้ลูกน้องถือของหมดเลย
อืม
แต่เมื่อกี้เนี่ยมันแค่สั่งสอนมันมาตัวผมเป็นเพื่อนได้ยังไงแหละใช่ไหมล่ะพี่
อืม
ผมดูแล้วพี่ไม่ผิดหรอกไอ้นั่นน่ะมันหาเรื่องเอออันนี้บ้านพี่อ่ะ
อ้าวนี่นี่นี่ นี่ห้องเช่า มีห้องกลางกับห้องริมสุดเนี่ยว่างไปไปไปเลือกเอา
ริมสุด
เองเลย
อืมมีสองห้อง
อืม
เออ ก็พออยู่ได้นะพี่นะเออคิด
อย่างดี
คิดค่าเช่ายังไงครับ
ล่วงล่วงหน้าไม่ต้องเฟอร์นิเจอร์ไม่ไม่มี
อ๋อ
แต่ที่เดือนขอตรงตรงเวลานิดนึง
โอ้โหเรื่องนี้ไม่มีปัญหาขอบคุณพี่มากเลยครับ
ไหว้พระไหว้พระ
เอาครับครับผม อ๋อเดี๋ยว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  คือว่า มีธุระอยากจะรบกวนพี่สักนิดนะครับ
เอาสสตังค์ไม่ได้เอาวันนี้
อ๋อไม่ใช่เรื่องนั้นผมอยากจะได้นามบัตรครับเผื่อมีใครมารังแกจะได้โทรหาพี่
นามบัตรไม่มีจดเอา ได้ไหม
โอ้ปากกาก็ไม่มีกระดาษมีแต่ผมจำได้พี่ผมจำได้
จำเอา
ได้ได้ได้ครับ
อ่า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ แปดแปดเก้าเก้า
ศูนย์แปดแปดศูนย์แปดแปดเก้าเก้า
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองสองสอง
เจ็ด สอง สอง
ศูนย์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 
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
โอ้
สี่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 
สี่ สี่
หก
หก
หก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 
โอ้ ยหกเออ
ศูนย์ศูนย์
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 ศู
ศูนย์
นย์ ขอบคุณมากครับ สัตว์ ให้เบอร์มาให้กูโทรกี่เครื่องเนี่ย ศูนย์เยอะเหลือเกินโทรหาพ่อมึงเหอะ